เป็นตำนานของการใส่ชุดขาวรอเก้อ มีใครจำได้ไหมเอ่ย มีใคร เอ่อ เขาเรียกอะไร มีใครจำตำนานหรือว่าคุณสมบุญ คนนี้มีใครจำได้ไหมคะ เขาเรียกว่ามันทำให้เงิบกันไปหลายๆคนเลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมองว่าคุณสมบุญระหงษ์เนี่ยน่าจะได้ขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณสมบุญเนี่ยก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูข่าวกันนิดนึง ขออนุญาตไปที่ อ่า ข่าวนี้กันก่อนก็แล้วกัน เขาบอกว่า พฤษภาธมิฬจะไม่เกิด อันนี้เป็นข่าวของทางศิลปวัฒนธรรมนะ บอกว่าพฤษภาธมิฬจะไม่เกิด หากมีนายกที่ชื่อสมบุญระหงษ์ ก่อนที่พลเอกสุจินดาคราประยูรจะได้เป็นนายก ชื่อของสมบุญระหงษ์ได้เคยถูกเสนอให้ดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศ ซึ่งถ้าหากมีนายกที่ชื่อสมบุญก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์นองเลือดนี้เกิดขึ้น หลังจากรสช.รัฐประหารได้ยึดอำนาจรัฐบาลชาติชายในปี สามสี่ แล้วก็มีการจัดการเลือกตั้งในปี สามห้า แล้วหลังจากนั้นนะคะพรรคสามัคคีธรรมได้ เจ็ดสิบเก้า ที่นั่งมาเป็นอันดับหนึ่ง ตามมาด้วยพรรคชาติไทย เจ็ดสิบสี่ ที่นั่ง ความหวังใหม่ เจ็ดสิบสอง ที่นั่ง แล้วก็ประชาธิปัตย์ สี่สิบสี่ ที่นั่ง พรรคอื่นๆรวมทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบ ที่นั่ง ณรงค์วงศ์วรรณนะคะ เป็นผู้นำพรรคสามัคคีธรรมได้ถูกเสนอดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทว่าถูกสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด จึงต้องถอนตัวไปในสุด ส่วนสุจินดาคราประยูรนะคะ ได้ดำรงตำแหน่งนายกจนนำไปสู่เหตุการณ์พฤษภาธมิฬ แต่ในช่วงสั้นๆก่อนที่พลเอกสุจินดาจะได้เป็นนายก พลเอกสมบุญระหงษ์ได้ถูกเสนอชื่อขึ้นมาก่อนนะ สมบุญระหงษ์คือใคร เขาบอกว่าสมบุญระหงษ์เนี่ยเป็นนายทหารอากาศ ได้ถูกทาบทามมาเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทย เนื่องจากเป็นบุคคลในเครื่องแบบที่สามารถเป็นเกราะป้องกันภัยให้กับนักการเมือง แล้วก็พรรคการเมืองได้ โดยท่านเนี่ยเป็นคนที่มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนายทหารรสช.แล้วก็มีความเป็นมิตรไมตรีกับนักการเมือง จนถูกเรียกว่าเป็นมือประสานสิบทิศนะ แล้วก็บอกว่าทางสมบุญเนี่ยได้เล่าเหตุการณ์ในการที่แกนนำพรรคชาติไทยได้บุกขึ้นไปหาบนเครื่องบิน หลังจากที่บินกลับมาจากประเทศจีนเพื่อชักชวนให้มาเป็นหัวหน้าพรรคว่า ผมคิดว่าเมื่อกลับมาถึงผมจะตอบรับว่าผมไม่รับตำแหน่ง แต่ยังไม่ทันจะลงจากเครื่องเลยก็มีผู้ใหญ่ของพรรคเนี่ยได้ขึ้นมาหาผมบนเครื่อง แล้วขอร้องผมว่าอย่าปฏิเสธที่จะรับตำแหน่ง เพราะถ้าไม่ตอบรับแล้วเนี่ยจะยุ่ง เนื่องจากตอนนี้เนี่ยข่าวเนี่ยแพร่ออกไปทั่วโลกแล้วว่าเลือกผมเป็นหัวหน้าพรรค ผมก็บอกไปว่าไม่ได้ แต่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งปฏิเสธได้ไหมให้หาเหตุผลที่ดีกว่านี้ก่อน ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องตกลง นักข่าวเนี่ยมาดักรอสัมภาษณ์ที่สนามบินดอนเมือง จึงได้รับคำตอบว่า พลเอกสมบุญระหงษ์เนี่ยก็ได้ แบ่งรับแบ่งสู้โดยตอบเพียงแค่ว่าจะขอหารือกับผู้ใหญ่ก่อนที่จะตัดสินใจ โดยหลังจากปรึกษากับผู้ใหญ่แล้วนะคะหลายท่านล้วนแล้วแต่ให้การสนับสนุนพลอากาศเอกสมบุญระหงษ์จึงได้เดินหน้าเข้าสู่ถนนสายทางด้านการเมือง แต่ใช่ว่าสมบุญเนี่ยจะเข้ามาทำงานทางด้านการเมืองโดยก่อนที่จะเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทย สมบุญเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ช่วยก่อตั้งพรรคสามัคคีธรรมช่วยรวบรวมสสเข้าพรรคแล้วก็มีการเชิญณรงค์วงศ์วรรณเนี่ยมาเป็นหัวหน้าพรรคด้วย ณรงค์วงศ์วรรณได้ถามสมบุญระหงษ์ว่าทำไมไม่เป็นซะเองล่ะ สมบุญได้ตอบว่า อยากให้พี่เนี่ยเป็นนายก คนอย่างผมเนี่ยเป็นทหารคำไหนคำนั้น และพี่เนี่ยมีสสหกสิบคนตัวดังๆทั้งนั้นเลย ในที่สุดก็รับปาก นอกจากนั้นพลอากาศเอกสมบุญยังต้องการให้พรรคสามัคคีธรรมนั้นชนะเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่ง จึงขอให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งจากพรรคไทย จากพรรคชาติไทยนะราวประมาณสิบคน ย้ายไปสังกัดที่พรรคสามัคคีธรรม จนทำให้นายสนอเทียนทอง สังกัดนะคะพรรคชาติไทย รู้สึกหงุดหงิด แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็จำยอมด้วยเงื่อนไขของสมบุญระหงษ์เนี่ยแหละ หลังอุบัติเหตุทางด้านการเมืองของณรงค์วงศ์วรรณหัวหน้าพรรคสามัคคีธรรมที่ต้องแห้วตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมาว่าใครจะมาดำรงตำแหน่งนี้ ซึ่งทางสมบุญได้กล่าวเอาไว้ว่าเรื่องใหญ่เรื่องยาว วันที่ประกาศให้พี่ณรงค์นั้นเป็นนายกเจอตูมเดียวเสร็จเลย ทุกคนเอาอีกแล้วมารุมผมให้ ผมนั้นมาเป็นนายกในฐานะของหัวหน้าพรรคที่สอง แกนนำพรรคชาติไทยสามัคคีธรรมประชุมกันหลายครั้ง ทั้งที่เรือนรับรองกองทัพอากาศแล้วก็หลายที่ใช้ระยะเวลาเป็นหลายสัปดาห์เลย สุดท้ายผมก็ได้เข้าไปคุยกับพลอากาศเอกเกษตรโดยได้บอกไปว่าถ้าเป็นเท่ากับเห็นแก่ตัว ถ้ารับผมก็ไม่สมาร์ท คนก็จะหาว่าผมนั้นทำเพื่อตัวเอง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อปราศัยละปราศัยหาเสียงบนเวทีว่า ไม่เป็นนายกแล้วผมเนี่ยจะไปรับทำไม แต่ก่อนที่จะแยกจากกันเนี่ยพลอากาศเอกเกษตรได้พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า เย็นนี้ไปถามสุจินดาก่อนว่าจะรับตำแหน่งได้หรือไม่ ถ้าไม่รับก็จบ พลอากาศเอกเกษตรก็ได้ไปถาม ผมเนี่ยไม่ได้ไปนะ ผมไม่ได้ไปด้วย พลอากาศอ่าพลเอกสุจินดาเนี่ยเกิดรับขึ้นมา เมื่อพลเอกสุจินดาคราประยูรได้เป็นนายกไม่นานก็เกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬขึ้นมา ภายหลังเหตุการณ์นั้นเนี่ยมีการเรียกประชุมที่กองทัพภาคที่หนึ่ง มีพลเอกอิสระพงษ์หนุนภักดี และทหารอีกประมาณ สี่ถึงห้า คน พร้อมด้วยนักการเมืองอย่างบรรหารศิลปอาชา เสนาะเทียนทอง สมัครสุนทรเวช มนตรีพงษ์พาณิชย์ แล้วก็สมบุญ สมบุญระหงษ์ได้เล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นว่า ผมมาถึงเขาก็นั่งกันเต็มไปหมดเลย บอกผมว่าทุกคนลงมติให้ท่านเนี่ยเป็นนายก ผมก็ยืนยันว่าผมไม่เป็น ผมก็เสนอชื่อคนโน้นคนนี้ แต่ทุกคนก็ติดปัญหาแบบเดียวกันหมดเลย เมื่อดูเหมือนว่าจะไม่มีทางออก ท่านเสนาะก็เลยพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่มีอารมณ์ว่า พี่สมบูรณ์ ไอ้เรื่อง ไอ้เกิดเรื่องคราวก่อนก็เพราะพี่นะ ถ้าพี่เนี่ยรับเป็นนายกซะตั้งแต่ตอนนั้นมันก็จะได้ไม่เกิดเรื่อง พี่ไม่ยอมรับมันจึงเกิดเรื่องไง เพราะฉะนั้นคราวนี้พี่ก็เลยปฏิเสธไม่ได้ ลูกผู้ชายพี่ไปกราบพระแล้วก็ต้องรับปากว่าพี่นั้นจะไม่กลับคำ อย่างไรก็ตามฝ่ายรัฐบาลแล้วก็พรรคร่วมได้หมายมุ่งให้สมบุญระหงษ์ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ แต่ตัวของพลอากาศเอกสมบุญกลับมีท่าทีที่ต่างกันออกไป ท่านได้เล่าว่า ผมเดินทางไปพบพลเอกชาติชายชุนวันที่บ้านพักซอยราชครู แต่ก็ยืนยันคำเดิมว่าผมนั้นไม่อยากที่จะรับตำแหน่ง พร้อมได้บอกท่านให้ไปจัดการหานายก ส่วนตัวผมเองนั้นจะหลบแล้วก็เก็บตัวเงียบ ใจหนึ่งก็คิดว่าพลเอกชาติชายจะทำสำเร็จ เพราะตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็ยังสงสัยจากข่าวที่ออกมาสองกระแสว่า ได้เป็นบ้างกับไม่ได้เป็น ผมรู้ว่านายกคนใหม่ไม่ใช่ผม แต่ชื่อคนที่จะมาเป็นเนี่ยผมไม่รู้ เพียงเดาได้แค่ว่าพลเอกชาติชายเชิญมากินข้าว ว่ามีใครบ้างสี่ห้าคน เข้าใจว่าเป็นหนึ่งในนั้น อย่างไรก็ตามผู้ที่มีอำนาจในการเสนอชื่อนายกหนึ่งในนั้นก็คือประธานรัฐสภา ผู้นั้นก็คือดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ ซึ่งไม่ยอมเสนอชื่อพลเอกพลอากาศเอกสมบุญระหงษ์โดยให้เหตุผลว่า ผมไม่สามารถเสนอชื่อพลอากาศเอกสมบุญระหงษ์ได้ เนื่องจากประชาชนนั้นไม่ยอมรับแน่ ถ้าเสนอไปมันก็จะกลายเป็นสืบทอดอำนาจเหมือนกับสมยอม ให้กับพวกนี้ได้ทำอะไรต่อไป แล้วเราก็รู้มาด้วยว่าเบื้องหลังหลายคนนั้นหวังในเรื่องของโปรเจกต์ หวังว่าจะเป็นรัฐมนตรีกัน ยังไงก็เสนอพลอากาศเอกสมบุญไม่ได้ โดยมีความพยายามในการวิ่งเต้นจากฝ่ายการเมืองให้มีการเสนอชื่อของสมบุญเป็นนายกให้ได้ โดยยื่นข้อเสนอมอบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ แต่ดร.อาทิตย์ตอบไปว่า ถ้าแบบนั้นมันก็ไม่ได้บริหารประเทศหรอก บ้านเมืองก็ลุกเป็นไฟแน่ ผมเสนอไม่ได้จริงๆ เมื่อถึงกำหนดที่จะต้องมีการทูลเกล้าถวายชื่อนายกหลายๆฝ่ายได้เชื่อเลยว่าตัวเต็งอย่างพลอากาศเอกสมบุญระหงษ์จะได้เป็นนายกอย่างไม่ต้องสงสัย ขณะที่พลอากาศเอกสมบุญก็ได้มีการเตรียมตัว พร้อมในการรอรับพระบรมราชโองการแต่งตั้งที่บ้านอย่างพร้อมสรรพ แต่ในใจของท่านนั้นก็ยังคงมีความลังเลอยู่ ดังที่ท่านได้เล่าเอาไว้แล้วว่า ตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยรอว่าผมจะเปลี่ยน ชื่อนายกได้สำเร็จ หรือว่าไม่สำเร็จ เพราะขั้นตอนจากสภาไปเข้าเฝ้านายหลวง ระหว่างทางนั้นจะเปลี่ยนได้หรือไม่ แต่ ผมมาแต่งชุดขาวเอาจริงๆก็คือเกือบทุ่มหนึ่งละ ของวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพราะอาจารย์ธรรมนูญ หรือว่าศาสตราจารย์ธรรมนูญลัดพลี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้โทรมาบอกให้ผมนั้นเตรียมตัวแต่งตัวรับพระบรมราชโองการ เพราะว่าคำสั่งนั้นมาถึงแล้ว ตอนที่ผมจะขึ้นไปแต่งตัวเนี่ย ภรรยายังถามผมเลยว่าจะแต่งตัวทำไม แต่ผมบอกว่าผมเห็นว่าอาจารย์ธรรมนูญเนี่ย เขาว่าคำสั่ง พระบรมราชโองการเนี่ยมาแล้วนะ ภรรยาก็ยังถามไหนว่าบอกไม่เป็นไง ผมก็บอกว่าไม่เป็น แต่เกิดเขาบังคับขึ้นมาล่ะ ภรรยาก็ถามอีกว่าพี่เชื่อได้อย่างไร ผมก็บอกว่าก็ไม่รู้ ก็เลยต้องแต่งชุดขาวลงมา ครั้นเมื่อประกาศพระบรมราชโองการแต่งตั้งได้ออกมาแล้ว ได้กลับเป็นเรื่องที่พลิกโผ เพราะนายกคนใหม่ก็คืออานันท์ปันยารชุน จากเหตุการณ์นี้นะคะ ดอกเตอร์อาทิตย์ได้ถูกขนานนามว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย ส่วนทางด้านของพลอากาศเอกสมบุญก็ได้กลายเป็นตำนานชุดขาวรอเก้อ ก็คือแต่งตัวเต็มยศพร้อมกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เขาเรียกว่ารอรับนะรอรับพระราชทาน นายกรัฐมนตรี แต่สุดท้ายแล้วก็รอจนเก้อที่สุดก็ไม่ได้เป็น ดอกเตอร์อาทิตย์นะคะได้เลือกอานันท์ปันยารชุนเข้ามาเป็นนายกด้วยเหตุที่ว่า ขอเชิญมายุบสภาให้หน่อย เพราะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นจึงจะยุบสภาได้ แนวคิดของดอกเตอร์อาทิตย์ก็คือต้องการผู้นำประเทศชั่วคราว เพื่อมายุบสภาให้ประเทศนั้นก้าวเข้าสู่สภาวะการเริ่มต้นใหม่ทางด้านการเมือง ดอกเตอร์อาทิตย์ได้กล่าวว่าผมบอกกับทางดอกเตอร์พิสิทธิ์พิพัฒนกุลซึ่งเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้นว่า ผมไม่สามารถที่เสนอชื่อพลอากาศเอกสมบุญระหงษ์ ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้หรอก เพราะว่าบ้านเมืองพังแน่ นองเลือดกันอย่างแน่นอนเลย ก่อนที่ผมจะทูลเกล้าได้เสนอชื่อของคุณอานันท์ขึ้นมาเป็นนายกก็มีการคาดเดากันต่างๆนานาว่า น่าจะเป็นพลอากาศเอกสมบุญเนี่ยที่จะได้ขึ้นมาเป็นนายก ซึ่งตัวของท่านเองเนี่ยก็ได้ แต่งชุดขาว ตั้งโต๊ะหมู่ มีพานพุ่มดอกไม้ พระบรมฉายาลักษณ์ พวกบรรดานักข่าวเนี่ยก็มีการเตรียมพร้อมไปรอกันที่บ้านของท่านสมบุญเรียบร้อยแล้ว แต่พอปรากฏว่าจะลง เขาเรียกว่าจะทรงลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งคุณอานันท์ ท่านสมบุญเนี่ยก็กลับเดินขึ้นไป บนบันได ไปเปลี่ยนเสื้อ ผมเนี่ยเห็นท่านยิ้มนะ ผมว่าท่านก็คงจะรู้สึกโล่งอกในวินาทีนั้นเหมือนกัน พลอากาศเอกสมบุญได้เล่าว่าท่าน ก็คือท่านดอกเตอร์อาทิตย์ ผู้เขียน ก็แสดงว่าคอลัมน์นี้คุณอ่าคุณคุณอาทิตย์เป็นคนเขียน เขาบอกว่า พลอากาศเอกสมบุญได้เล่าว่าท่าน อาทิตย์ก็ได้โทรเข้ามาบอกขอโทษด้วยนะที่ต้องทำอย่างนี้ ผมบอกไม่เป็นไรตามสบายไม่มีปัญหารู้รู้เหตุผลอยู่แล้ว เมื่อเรื่องจบคนอื่นเนี่ยตกใจ แต่ผมเนี่ยหัวเราะเหมือนกับยกภูเขาออกจากอก คืนนั้นเนี่ยผมนอนหลับสบายมาก เช้ามาเนี่ยผมก็ประชุมสภาตามปกติ รู้สึกว่ามันหมดเวรหมดกรรมแล้ว พลอากาศเอกสมบุญได้กล่าวเล่าทิ้งท้ายเอาไว้ หากพลอากาศเอกสมบุญได้เป็นนายกแทนที่พลเอกสุจินดา เหตุการณ์พฤษภาธมิฬก็อาจจะไม่เกิดขึ้น ดังที่สนอเทียนทองได้กล่าวเอาไว้ข้างต้น ว่าพี่สมบุญ ไอ้เกิดเรื่องคราวนี้เนี่ยมันก็เพราะว่าพี่นะ ถ้าพี่รับเป็นนายกซะตั้งแต่ตอนนั้นมันก็ไม่เกิดเรื่อง พี่ไม่ยอมรับมันจึงเกิดเรื่องขึ้นมายังไงล่ะ แต่หากพลอากาศเอกสมบูรณ์เป็นนายก หลังจากพลเอกสุจินดาได้ลาออกไปแล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์มิถุนาธมิฬหรือกรกฎาธมิฬขึ้นมาก็ได้ใครจะไปรู้ดังที่ดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์ได้กล่าวเอาไว้ข้างต้นว่า ผมไม่สามารถเสนอชื่อพลเอกพลอากาศเอกสมบุญระหงษ์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้หรอก เพราะบ้านเมืองนั้นต้องพังแน่ นองเลือดกันอย่างแน่นอน อันนี้ก็เป็นเนื้อข่าวนะคะของทางศิลปวัฒนธรรมนะต่อมาเดี๋ยวเราไปย้อนตำนานกันนิดหนึ่งนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเนื้อข่าวมันจะมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูนิดนึง อันนี้จะเป็นของมติชนนะ เราไปดูเนื้อข่าวของมติชนนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าพลิกประวัติศาสตร์นะคะ ชุดขาวรอเก้อ สมบุญระหงษ์นะคะ ได้พลาดตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะประธานนั้นไม่ยอมเสนอชื่อ เขาบอกว่ายังเป็นที่จับตาในเรื่องของกระแสรัฐบาลตอนนี้แหละที่เห็นกันอยู่ชัดๆเลยนะคะ ก็ท่ามกลางการโหวตนายกเศรษฐาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปรากฏว่านะคะ ณ วันนี้เนี่ยก็มีการใส่ชุดขาวของคุณเสรีพิสุทธิ์นะคะ ใส่ชุดขาวมาอย่างเต็มยศเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวกันนิดนึงนะคะ สักครู่ค่ะ ขอพักหายใจนิดนึง อ่าเขาบอกนะบอกว่าเสรีพิสุทธิ์นะคะ เอ่อใส่ชุดขาวปกติมาเลย แล้วก็เดินทางมาที่ทำการพรรคของพรรคเพื่อไทยด้วย แต่สุดท้ายนะคะมีข่าวออกมานะคะว่ามีการประกาศเลื่อนพิธีรับพระบรมราชโองการในคืนนี้ออกไปโดยที่ว่าน่าจะยังไม่มีกำหนดนะ ว่าเมื่อไหร่ นะคะแล้วก็เนี่ยแหละก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยได้ ได้เอ่อลำลึกไปถึงเหตุการณ์ที่มี่ได้นำมาเล่าอ่ะนะในเรื่องของสมบุญระหงษ์เพราะว่า เอ่อคือเรียกว่าแทบจะจรดปากกาอยู่แล้วอะนะ แทบจะจรดปากกาจะได้เป็นนายกแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยก็มีการพลิกในวินาทีสุดท้ายเพราะฉะนั้นเหตุการณ์วันนี้ที่เราได้มาประจวบเหมาะการเดินทางกลับมาของทักษิณการมีดีลหรือว่าอาจจะมีการตลบหลังมีการหักหลังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้เราไม่แน่ใจมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่พอมันมีเหตุการณ์อันนี้ออกมานะคะที่ใส่ชุดขาวออกมาเก้อเลยแล้วก็เบรกนะคะว่างานนี้คืนนี้จะไม่มีการแต่งตั้งของทางเศรษฐาเนี่ยก็ทำให้หลายคนมองเลยว่า เอ๊ะมันอาจจะมีการหักหลังไหมซึ่งพวกบรรดาสลิ่มก็ได้พูดนะเนาะ ว่ายังไม่จบนะคะเศรษ เศรษฐีอย่างทักษิณเนี่ยฉลาดมารอบโลกนะแต่สุดท้ายแล้วมาติดกับที่ประเทศไทยแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูบลิอ่ะเขาเรียกอะไรนะ big surprise นะคะว่าจะมีอะไรหรือเปล่า นะบางคนก็ได้พูดเลยนะว่าถึงแม้เศรษฐาขึ้นก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานก็คือเหมือนในลักษณะของเห็นไหมคะว่าสมบุญระหงษ์เนี่ยก็ได้รับการทาบทามนะแต่ถูกสกัดจากทางอาทิตย์อุไรรัตน์ แล้วหวยก็ไปออกที่อนันต์ปัญญารชุนแต่ว่าอนันต์ปัญญารชุนเนี่ยก็มารับหน้าเสือในลักษณะของการที่ จะยุบสภาก็คือขึ้นมาเพื่อที่จะยุบสภานั่นเองก็อยู่ได้แค่ไม่กี่เดือน ก็เนี่ยแหละมีคราวนี้มันก็มีคนมองนะคะว่าเหตุการณ์มันคล้ายกันมากนะจะเป็นไปได้หรือเปล่าจะมีการสกัดไหม นะจะมีนายกพระราชทานจริงหรือจะมีรัฐประหารไหม ก็เนี่ยแหละบอกว่าเหตุการณ์มันก็รู้สึก อ่ายังไม่ค่อยเขาเรียกอะไรยังไม่ค่อยเสถียรนะเนาะ แล้วก็บอกว่าเอ่อทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ แห่งประเทศไทยได้มีการประกาศนะคะว่า พิธีการรับพระบรมราชโองการนะคะ ให้เลื่อนออกไปก่อนซึ่งตอนแรกเนี่ยกำหนดการบอกว่าจะมีคืนเมื่อวานนี้นะในเวลาสองทุ่ม แล้วก็หงายเงิบนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือพี่ ทางเสรีพิสุทธิ์ใช่ไหมเอ่ยนะเสรีพิสุทธิ์ แล้วก็นายวิรัตน์นะคะวรสศิรินนะคะได้แต่งชุดขาวมาที่พรรคเพื่อไทยเงิบกันสองคน นะคะก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะอย่างที่บอกเลยว่าเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันจะเกิดในคดีแบบเก่าหรือเปล่า นะคะตอนนี้ผู้คนก็พูดกันใหญ่เลยนะคะว่ามันเป็นแฮชแท็กนะคะการใส่ชุดขาวรอเกอร์ นะคะส่วนเนื้อข่าวของมติชนเนี่ยก็เป็นลักษณะเดียวกันเลยว่า ใช่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอ่ามันเป็นแผนในใจมาอยู่แล้วก็คือเหมือนกับว่าทางของคุณสมบุญเนี่ยเขาไม่อยากจะเป็นอยู่แล้ว ก็คือเขาพยายามจะเล่าว่าเขาเนี่ยถูกบีบบังคับเพื่อนผองพี่น้องนะคะว่าชี้ว่าเขาเนี่ยจะต้องเป็นจะต้องเป็นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะเป็นเลย แล้วพอมีการเฉลยออกมานะคะว่า หวยเนี่ยไปออกที่ทาง คุณอนันต์ปัญญารชุนเนี่ยก็เรียกว่าทำให้คุณ สมบุญระหงษ์เนี่ยคือโล่งใจเลยทีเดียว อืม แล้วก็มี่ได้ฟังจากทางมติชนนะนะเขาก็ได้ ให้สัมภาษณ์นะว่าเหมือนเหมือนเล่าเหตุการณ์ในคืนวันนั้นนะก็คือเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยคุณสมบุญเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่ชุดขาวตั้งแต่ทีแรกไม่คือเหมือนไม่ได้เป็นอย่างเสรีพิสุทธิ์อ่ะ ก็คือแบบเขาใส่ชุดสบายๆอยู่ แล้วก็รอจนกระทั่งเนี่ยมีคนโทรมาบอกอ่ะอย่างที่บอกว่าที่เป็น ศาสตราจารย์ที่โทรมาบอกว่าให้ใส่ชุดขาวได้แล้วเพราะว่าพระบรมราชโองการมาแล้ว แต่อีกสายหนึ่งเนี่ยก็คือมีคนคาบข่าวมาบอกนะคะว่า รถของคุณอาทิตย์อุไรรัตน์เนี่ยออกมาแล้วจริงนะแต่ว่า ไม่ได้ไปในกฎไม่ได้ไปตามกฎหมายอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะกำหนดการเดิมอ่ะ ออกมาจากวังแล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปตามสถานที่ที่กำหนดเอาไว้ แต่กลับเลี้ยวรถไปทางที่จะไปบ้านอานันต์ปัญญารชุน แต่ตอนนั้นยังไม่ทราบนะว่าจะไปบ้านอานันต์แต่อย่างที่บอกไงว่ามันไม่ได้เป็นไปตามกำหนดการเดิมก็คือพอออกมาจากวังแล้วแทนที่จะไปตามกำหนดการเดิมที่เคยวางไว้ในกรณีของการแต่งตั้ง ทางสมบุญระหงษ์ถูกไหมคะสายข่าวบอกแล้วว่าเลี้ยวรถไปทางอื่นว่ะ นะทำให้คนที่อยู่ในงานผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เลยปรึกษากันว่า เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราควรที่จะกลับไปรอที่ที่ทำงานก็คือไปรอไอ้ตามกำหนด หมายกำหนดการเดิม เขาก็เลยพูดนะคะคนใหญ่คนโตในนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเรามารวมกันที่บ้านสมบุญระหงษ์เนี่ยน่าจะไม่เกิดประโยชน์ละ เพราะว่าสายข่าวเขาบอกไงว่ารถเนี่ยเลี้ยวรถไปที่อื่น ไม่ได้ไปที่อ่าที่ที่ที่หมายกำหนดการเดิมก็แสดงว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็ถูกด้วยนะเพราะว่าพวกนี้ก็เลยแห่รีบกลับไปที่เดิม แล้วก็ปรากฏว่าก็จริงนะคะไม่ไม่ได้มีการแต่งตั้ง สมบุญระหงษ์เพราะว่า รถของอาทิตย์อุไรรัตน์เนี่ยไป ที่บ้านของอานันต์ปัญญารชุนต่อ ก็เนี่ยแหละคือวินาทีสุดท้ายจริงๆ และเป็นการหักลำเป็นการหักเหลี่ยม แต่โอเคใดๆก็แล้วแต่เนี่ยคือสมบุญระหงษ์เขาก็ให้สัมภาษณ์มาโดยตลอดนะนะว่าเขาไม่ได้อยากจะเป็นเลย แล้วเขาโล่งอกด้วยซ้ำก็คือเหมือนเหมือนทุกคนเนี่ยจะมาบอกว่าเขาควรที่จะต้องรับตำแหน่งนั้นนู่นนี่นั่นถูกไหมคะตามที่ได้อ่านบทสัมภาษณ์ก็นั่นแหละเขาบอกว่าหลังจากที่เขาได้รับทราบว่าอนันต์ปัญญารชุนเนี่ยได้ขึ้นแทนเขารู้สึกโล่งอกเลย โล่งอกเลยแล้วมันมันเหมือนแบบ มันมัน มันไม่เกี่ยวกับเขามันดีมากอะไรประมาณนี้ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะว่าสรุปแล้วเนี่ยเศรษฐามันออกมันมันหวยมันจะมาออกยังไงเพราะว่าถามว่ามันแปลกประหลาดไหมมันมันก็น่าแปลกประหลาดเหมือนกันนะก็คือถ้ามันมีถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็น่าจะแต่งตั้งได้เลยอะแต่สาเหตุเพราะอะไรทำไมต้องมีการเว้นวรรคแล้วก็มีการระงับแบบด่วนๆเลยนะ เพราะเพราะเพิ่งเพิ่งจะได้ทราบกันตอนประมาณทุ่มเศษๆอย่างเงี้ยแหละ คนก็เลยสงสัยเลยว่าเฮ้ย หรือว่ามันจะมีการเปลี่ยนตัวจริงวะหรือว่าเหตุการณ์ในอดีต เมื่อปีสามห้าเนี่ยมันจะย้อนกลับมานะคะมีก็อยากให้ทุกคนนะคะลองแสดงความคิดเห็นดู นะคะว่าคุณคิดว่าในเคสเนี้ยตกลงแล้วนะคะคุณเศรษฐาเนี่ยจะได้ขึ้น ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการขึ้นมาเบรกก็คืออาจจะได้เป็นเพียงแค่ช่วงเดียวอะไรประมาณนี้ก็ลองแสดงความคิดเห็นดูหรือว่าทักษิณนะคะหวยจะไปออกตรงไหน ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ตามที่เราได้รายงานไปแล้วนะว่ามีกระแสข่าวออกมานะคะว่า เขาได้ ถูกหามส่งโรงพยาบาลนะคะตอนประมาณ ตีสาม นะตอนนี้ก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจแล้ว อ่าอันนี้เป็นของทางโหนกระแสนะคะก็เรียกว่าติด เขาเรียกอะไรนะ อ่าเกาะติดไม่ปล่อยเลยทีเดียว นะคะก็ได้แสดง ความคิดเห็นนะคะเมื่อประมาณยี่สิบกว่านาทีที่ผ่านมานะคะบอกว่ากรมราชทัณฑ์แจ้งว่าส่งทักษิณส่งส่งทักษิณเนี่ยไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจ เนื่องด้วยสาเหตุนะคะการแน่นหน้าอก โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะคะขาดแพทย์เฉพาะทางประเมินจากแพทย์ประจำตัวที่โรงพยาบาลต่างประเทศแล้วก็เห็นว่าอันตรายเห็นว่าเสี่ยงมากเลยจึงต้องส่งตัวด่วนเห็นไหมเป็นไปตามที่คาดหมายเลย อืม แล้วก็บอกว่า อืม ก็หลายๆคนก็เข้ามาหัวเราะนะคะว่าเป็นไปตามที่คิดไว้เด๊ะเลยกลับมาเอ่อวันเดียวนะคะได้เรื่องเลยเข้าโรงพยาบาลเลยบางคนบอกว่าโอ้โหนี่มันรายการวาไรตี้หรืออะไรเนี่ย นะคะบางคนก็บอกว่าเอ้าดำเนินการแผนขั้นต่อไปได้เลยเป็นไปตามสเต็ปที่วางเอาไว้เลย ก็คือพูดจริงๆนะเรามองว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนกับทักษิณเองหรือว่าแม้กระทั่งผู้มีอำนาจเองเนี่ย เขาทำเหมือนกับคนในประเทศไทยแบบรับประทานหญ้า เอาจริงๆนะ คือมันดูแล้วมันมันรู้สึกมันขมขื่นอะ เขาคิดว่าประชาชนกินหญ้าแล้วเขาก็จะใช้แผนแบบนี้แล้วมันแบบคิดว่าคนรู้ไม่ทันอะไรเงี้ย ก็อย่างที่มีบอกไงคือเราไม่ได้มีอคตินะแต่ว่ามันก็ชัดเจนมากเวลาคนอยู่ประเทศไทยนี่แบบว่า โอ้โห จะเป็นจะเป็นจะตายภายในข้ามคืนแต่เวลาคุณอยู่ที่ดูไบคุณก็ปกติอะไรแบบนี้แต่ว่าโอเคก็แล้วแต่เนาะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยพูดไปแล้วว่า เรากลัวว่าเขาจะโดนตลบหลัง แต่ถ้าเกิดเขาไม่กลัวเอ้ยเขาไม่กลัวมันก็โอเคเนาะเขาก็เรียกว่าเอาชีวิตตัวเองเป็นเดิมพันละ แล้วอย่างที่บอกเนาะว่ามันก็เสี่ยง เสี่ยงนะถ้าชีวิตเราต้องตกอยู่ในกำมือของใครสักคน นะก็ฝากไว้ทุกคนได้พิจารณาเนาะว่าในเคสของชุดขาวรอเกอร์ คราวนี้นะคะตั้งแต่ปีสามห้า จนทั้งถึงปีอ่าเนี่ยแหละ หกสิบหกเนี่ยคุณคิดว่าระยะเวลาสาม เอ่อเกือบสามเอ่อประมาณสาม สามสิบปีเนี่ยคุณคิดดูแล้วกันว่ามัน มันโอเคไหม มันจะย้อนกลับมาอีกหรือเปล่านะก็ลองแสดงความคิดเห็นกัน อ่า